ฮัลโหล สวัสดีนะคะ ก็ขอต้อนรับผู้ชมทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง floral nails นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาถามตอบกับ floral nails นะ คลิปนี้เราก็จะแบบสบายๆกันนะคะ รีแลกซ์กันนิดนึงนะคะ ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะคะ ที่ปาจะต้องมานั่งตอบคำถามนะ มันไม่ได้เยอะค่ะ แต่ว่าเป็นคำถามที่ทุกคนเนี่ยถามกันเข้ามาบ่อยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับสีเจลนะ อ่า อันนี้เป็นคำถามที่ทุกคนพิมพ์เข้ามาถามปาหรือว่าถามปามานะคะ ก็ คำถามแรกนะคะจากคุณ อะไรอะ คุณมนัสนันนะคะ ถามว่าอบสีเล็บธรรมดาเนี่ยได้ไหมคะ อันนี้เป็นคำถามคำถามเกี่ยวกับเครื่องอบเจลเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะปาจะตอบ ให้ทุกคนเห็นภาพกันเลยนะคะ ทำความเข้าใจก่อนนะ สีธรรมดาหรือสีกึ่งเจลนะคะ เป็นการใช้แรงลมพัดลมใช้ความเย็น นะคะ ก็คือทิ้งเอาไว้เนี่ยก็มีโอกาสแห้งก็คือใช้อากาศนะ แต่ถ้าเกิดเป็นสีเจลนะคะ เราจะต้องใช้แสงไฟที่เป็น แอล อี ดี นะคะ มันจะแตกต่างกันนะ สมมุติคำถามนี้เขาถามกันเข้ามาบ่อยเยอะมาก เอ่อ เอาเราทาสีทาเล็บธรรมดา แล้วเราเอาเข้าเครื่องอบเจลเนี่ย ได้ไหม มีคำถามแบบนี้นะ ได้ไหม ได้ค่ะ เอาแหย่เข้าไปเลยค่ะ ได้แต่ไม่แห้ง นะคะ ไม่แห้งเพราะว่าอะไร อยากให้ทุกคนทำแบบนี้ค่ะ ทาเลย ทาสีธรรมดาเลยนะ แล้วทุกคนไปยืนตากแดด ยืนตากแดด เอามือเนี่ยไปตากแดดเลยนะคะ มันแห้งไหมอ่ะ มันไม่แห้ง ใช่ มันต้องใช้อากาศ นอกจากเราจะร้อนเสียเวลาแล้วนะคะ สีทาเล็บธรรมดาของเรานั้นก็ยังไม่แห้งอีก แยกแยะนะคะ สีธรรมดา สีกึ่งเจล แห้งด้วยแรงลม พัดลม เท่านั้น นะคะ เครื่องอบไฟ แอล อี ดี มันไม่ช่วยทำให้แห้งนะคะ อ่า เข้าใจแล้วนะ คำถามแรกนะคะ ต่อไปนะคะ คำถามคุณ รัชนี ต่อเล็บเจล หรือแบบอะคริลิก แบบไหนทนและง่ายกว่า เอ่อ ปาจะพูดว่ายังไงดีอะ ความถนัด ความถนัดมันไม่เท่ากันนะคะ อย่างถ้าอย่างเป็นปานะ อะไร ง่ายกว่าเหรอ ตอบไม่ได้อะ <laughs> มันก็คล้ายๆกันนะ มันจะ มันจะเป็นข้อแตกต่างแบบนี้ค่ะ เอ่อ การต่อเล็บเจลเนี่ย มันจะใช้ระยะเวลา คือพูดง่ายๆว่ามัน มันเสียเวลากว่าการต่อเล็บแบบอะคริลิกอะค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราต่อเล็บเจลเนี่ย เราจะต้องคอยเข้าไปอย่างเงี้ย หนึ่งนาที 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 ต่อได้ ต่อหนึ่งนาทีเนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ย ได้ประมาณ หนึ่ง ไม่เกินสองนิ้ว เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราต่อเจล นิ้วหนึ่ง นิ้วสอง นิ้วสาม นิ้วสี่ นิ้วห้า อ้าว นิ้วแรกเจลไหลย้อยลงมาแล้วค่ะ อย่างนั้นไม่ได้ มัน มันเป็นความเสียเวลานะคะ แล้วก็ในเรื่องของ อะคริลิกเนี่ย เรา สามารถต่อได้เลยค่ะ เรียงไปเลยค่ะ มันทุกอย่างมันจะทำทีละนิ้วเหมือนกัน แต่ว่าการกินเวลาเนี่ย เล็บเจลจะกินเวลามากกว่า มันไปเสียเวลาในช่วงที่เราอบเข้าเครื่องอบนะคะ แล้วก็ อันไหน อันไหนทนกว่า ทนกว่า ปา ในเรื่องของความแข็งแรงทนทาน มัน มันพอๆกันนะคะ มันทนแบบแตกต่างกันอะ ถ้าเป็นเจลเขาจะมีความยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นเวลาที่เจลตอนนี้มันมีสองรูปแบบ เจลแบบ hard gel ก็คือค่อนข้างคล้าย มีความคล้ายมากๆ เหมือนกับ อะคริลิกเลยนะคะ อันนั้น hard gel เนี่ยมันจะเวลาเอาออกเนี่ย มันใช้น้ำยา เอาออกไม่ได้ มันต้องใช้การตะไบเอาออกอย่างเดียวนะ มันเลยมีมวลความแข็งแรงเนี่ย เทียบเท่ากับอะคริลิก หรือเหมือนเหมือนกันเลย แต่ เจลในรูปแบบที่นิยมกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่า soak off gel อะค่ะ ก็คือเป็น gel builder ที่มีความยืดหยุ่น มีความแข็งแรงพอตัว แล้วก็ สามารถถอดออกได้ด้วยน้ำยา ล้างเล็บเจล น้ำยาถอดเล็บอะคริลิกเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยจะเหมือนเหมือนกัน มันก็มีความทน ทนพอๆกันอะอืม ถ้า ถ้าในมุมมองของปานะ เพราะว่าอย่างสมมุติว่า ถ้าเราต่ออะคริลิกล้วนเลยนะคะ ทนค่ะ ทนมาก แล้วเวลาที่เล็บหักเนี่ย เล็บเราจะเกิดอุบัติเหตุน้อย ก็คือเราจะเจ็บน้อยกว่าที่เราไปใช้ร่วมกับทิปพลาสติกอะนะคะ เอ่อ จำไว้เลยนะ การต่อเล็บ อะคริลิก ล้วนเลยอะค่ะ ต่อเล็บแบบขึ้นฟอร์มธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นน่าจะทน จะทนมาก แล้วก็ปลอดภัยกับเล็บของเรามากที่สุด หมายถึงว่าความแบบเกิดอุบัติเหตุเล็บหักหรืออะไรเงี้ย มันเกิดอุบัติเหตุได้น้อยกว่านะคะ ส่วนใน เป็นเล็บเจลนะคะ มันก็จะมีความยืดหยุ่นหมายถึงว่าเล็บยาวออกมาอย่างนี้ เอ้ยเราไปชนนะคะ ความยืดหยุ่นของเขาก็คือมันจะเป็นคล้ายๆเล็บธรรมชาติของเราที่พอเล็บเราไปชนเนี่ย ปลายเล็บมันจะงอหรืออะไรเงี้ย ความเจ็บมันก็จะน้อยน้อย น้อยลงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปคือพูดมาตั้งยาวนะ แต่สรุปแล้วก็คือพอๆกันค่ะ ไม่ต่างกันแต่แตกต่างแค่ว่า เล็บต่อเล็บเจลจะเสียเวลามากกว่าการต่อเล็บอะคริลิก อืม นะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องของยุ่งยากกว่า คำถามต่อไปนะคะจากคุณชดาพรนะคะ ถามว่า ช่วยแนะนำน้ำยาล้างเล็บเจลหน่อยค่ะ ถ้าให้แนะนำขอเชียร์ของตัวเองนะคะ ก็คงจะต้องเป็นอันนี้ เคยรีวิวไปแล้วนะคะ เอ่อ อันนี้นะคะเล็บ เอ่อ น้ำยาล้างเล็บเจลเนี่ย ปาลองมา หลายยี่ห้อมากๆ การลองของปาคือเทียบเลยค่ะ เทียบในความรู้สึก เทียบเวลา เทียบความร้อน เทียบ เทียบระยะเวลาว่า เอ้ย แต่ละยี่ห้อเนี่ย ห่อนิ้วไปแล้วนานแค่ไหนเขาถึงจะเริ่มมีปฏิกิริยาที่แบบร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือซึ่ง อันนี้นะคะของปาเนี่ย จะพูดว่าไงดีอะ คืออ่อนโยนที่สุดอะค่ะ คนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ คือสามารถล้างได้ทั้งน้ำยาล้างเล็บธรรมดา เล็บเจล เล็บอะคริลิก ก็คือได้ครบหมดเลยนะคะ แล้วก็อ่อนโยนก็คือผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ใช้แล้วไม่แสบไม่ร้อนนะคะ ไม่แสบไม่ร้อน แล้วอันนี้นะคะห่อนานปาทดลองเองนะ ทิ้งมือเอาไว้เนี่ย เอ่อ นานสุดเนี่ยได้ถึง ห้าสิบ นาที เขาถึงจะเริ่มมีปฏิกิริยาที่แบบโอ๊ยนิ้วเรารู้สึกแบบ เริ่มแบบอุ่นๆขึ้นมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันที่อ่อนโยนที่สุดเนี่ย ปลอดภัยที่สุด <laughs> จะพูดว่าปลอดภัยที่สุดดีไหมอะ ก็ไม่ใช่อะค่ะ แต่คือคนที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้อะนะคะ ก็อยากจะเออแนะนำอันเนี้ย เพราะว่ามันครอบคลุมการใช้งาน ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะ ก็ ก็เนี่ยแหละค่ะ เชียร์ของตัวเอง เออ <laughs> นะ แล้วก็ เอ่อ คำถามต่อไปนะคะ จากคุณ น่าจะอ่านว่าคุณป๊อปอายนะ อ่า คุณป๊อปอายหนึ่งนะคะ หรือว่าคุณปอเปี๊ยะ อ่ะ ไม่รู้นะ ก็ถามว่า จำเป็นต้องบัฟเล็บปลอมก่อนหรือเปล่าคะ อันนี้เป็นคำถามสำหรับคนที่อยากจะทาเล็บเจลบนเล็บ พี วี ซี เล็บปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่ออยากจะบอกว่า จริงๆไม่ต้องบัฟก็ได้ค่ะหรือจะบัฟเพื่อความทนทานก็ได้ค่ะในเรื่องของที่มันขึ้นชื่อว่าเล็บปลอมเนี่ยนะคะที่ไม่ใช่เล็บธรรมชาติเราเนี่ยเพราะฉะนั้นความมันวาวความที่เกิดจากธรรมชาติมันลื่นอะไรเงี้ยมันจะไม่มีนะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบัฟก็ได้แต่ถ้าเกิดเพื่อความคงทนบัฟได้ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นวิธีของปานะคะปาไม่บัฟเพราะว่าปาจะทาเบสลงไปเลยนะคะเออ แล้วก็ค่อยทาสี เจลนะอ่ะตามนี้นะคะบัฟก็ได้ไม่บัฟก็ได้แต่ว่าวิธีที่ปาใช้คือปาจะทาเบสลงไปเลย นะ ต่อมานะคะเป็น สำหรับคลิปนี้นะคะให้คำถามคุณเมเม่เป็นคำถาม สุดท้ายของคลิปนี้ค่ะก็คือใช้น้ำยาอะไรคะ ใช้น้ำยาอะไรคะก็คือเขาหมายถึงว่าในการทำ เอ่อลายหินอ่อนนะคะสีเจลลายหินอ่อนนะนะปาจะใช้น้ำยาเอ่อเป็นน้ำยาล้างเล็บเนี่ยแหละค่ะน้ำน้ำยาเนี้ยแหละปาจะใช้น้ำยาอันนี้เลยนะคะหรือไม่ก็ใช้แอลกอฮอล์นะคะแต่ว่าผลงานที่เราได้ออกมาเนี่ย มันจะแตกต่างกันก็คือเวลาที่เรามองไปแล้วความละมุนของลาย เอ่อน้ำยาล้างเล็บเนี่ยจะทำปฏิกิริยาได้ดีกว่าก็คือเวลาที่เราได้ลายออกมาเนี่ยมันจะดูสวยกว่าการใช้แอลกอฮอล์อะค่ะอืม แต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาที่เราเอาพู่กันลงไปจุ่มเนี่ยพู่กันมันจะเสียง่ายเพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ทำความสะอาดมันนิดนึงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เอ่อถามตอบกับ Floral Nails ปะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเกิดใครมีคำถามอะไรอีกเกี่ยวกับการทำเล็บเกี่ยวกับสีเจลอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะโอเคก็ ช่วงนี้นะคะขอให้ทุกคนดูแล รักษาสุขภาพตัวเองกันให้ดีนะ แล้วก็ <laughs> เตือนตัวเองด้วยเหมือนกัน <laughs> ทำอะไรให้มีสติให้มากๆ <laughs> โอเค ยังไงคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีคลิปต่อไปที่จะทำเอ่อจะเป็นตอบคำถามให้เลยนะคะเกี่ยวกับเอ่อในเรื่องของ การทำเจลเนี่ยแหละเข้าใจและเดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปสั้นๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ซอยลง ให้ทุกคนได้ฟังได้ชมกันนะคะโอเคยังไงก็ฝากช่อง Floral Nails เอาไว้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ เอฟ ซี ทุกคนเลิฟเยิบคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย